Five, four, three, two, one.
ชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากแค่ไปใจไปกับเพลง Hey! One, two, three, four.
ค่ะ สวัสดีค่ะ คะ ค่ะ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 จะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ค่ะ
เธอชื่อแพรวา เป็นนักศึกษาปีสี่ เธอเป็นคนสองบุคลิก ในคาบเรียน เธอมักจะตั้งใจเรียนมาก เธอไม่มีเพื่อนสนิท แต่เธอมีอีกหนึ่งอาชีพ เธอทำงานอย่างนี้ทุกๆวัน เธอทำมันมาได้สามปีแล้ว
แพรวาไปรับแขกหน่อย โอเคค่ะ
คือวันนี้มันหนักมากเนาะ
เออต้องปลดปล่อยใช่ไหม
มันต้องบ้างเออเรียกเลยนะ
เนาะ เออ เรียกเรียกเลยเรียกเลย
เนาะ นะคะ
กินอะไรดี
เอาอะไรดีคะ อ้าวเธอมาทำงานกลางคืนเหรอ อืม เอาอะไรดีอะเอาอะไร บอก กินอะไรได้ เห็นหน้าแพรวา เออเฮ้ยไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ใส
เออเห็นอยู่ในห้องก็ใสๆนี่ เนาะเออ
But they can't duplicate you. 'Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. 'Cause you got something.
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแพรวาใช่มั้ยคะ ตอนนี้มีผู้ใจบุญบริจาคหัวใจให้แม่คุณแล้วนะคะ ถ้าทางญาติของผู้ป่วยพร้อม ทางโรงพยาบาลจะทำการผ่าตัดในคืนนี้ค่ะ
มันไม่จำเป็นเปล่าค่ะพี่ที่คนอื่นจะมองเราแบบไหนอะ